ถามพี่อารีว่าปกติที่เราเป็นอยู่คืออะไรบ้าง
เหนื่อยให้
เหนื่อยง่ายใช่ไหม
เราก็ไม่รู้สาเหตุมาจากไหนเหนื่อยง่ายมากแล้วก็
อืม
ในหูนะมันดังบุดบุดบุดแบบตัวดังดังแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
อืม อืม อืมอืม
มันหายไปเลย
แล้วก็อะไรอีกนะที่ว่านอนไม่หลับด้วยใช่ไหม
นะ นอนไม่หลับนอนไม่หลับก็หลับแล้ว
นอนประมาณไหนประมาณไหนที่ว่าไม่หลับนั้น
บางคืนก็สว่างเลย
หรอ
จริงสว่างเลยบางคืน
อืมนึกว่าแบบเที่ยงคืนไม่หลับ
ไม่บางคืนบางทีสว่างเลยสว่างจ้า
อืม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 
ไม่หลับ
อืมอืมแล้วที่ว่าเหนื่อยนะประมาณไหนลองที่บอกว่าประมาณไหนบ้างที่แบบว่าเหนื่อยนะ
ตาแข็ง เหนื่อยเหนื่อยนั่นแค่เราก้มไป
อ่า
ที่เท้าเรานี่อาบน้ำเสร็จเราก้มไปทาครีมทาผิวก็เหนื่อยแล้ว
อ่าอ่า อืมอืม อืม
เหนื่อยงักงักงัก
แล้วทีนี้ ตอนเราไปฟังนะฟังการ
อืม
เรื่องราวของโรคแล้วก็อะไรต่างๆรู้สึกว่าเราจะมีแบบสั่นๆด้วยนะ
เออสั่นสั่น
อ่าสั่นๆด้วย
เราสั่นนี่สั่นมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนเราจับแฟ้มแบบนี้มันก็เด็กมันเห็น
อืม อืมอืมอืม อืม
พี่อารีทำไมเราว่าเราหิวข้าวเราโกหกอะไรเราพูดเล่นไปอันนี้หิวข้าวเลยมือสั่น
อ๋อ อ่า อ๋อ มันสั่นนะหิวข้าวแต่จริงๆเรารู้แล้วว่าเราสั่น
ไม่ ไม่ไม่ไม่รู้ที
อ๋อ
เมื่อก่อนไม่รู้นี่ถือแฟ้มแบบนี้นะจดรายชื่อคนงาน
อืม อืม
แล้วก็ถือมันก็สั่นเด็กมันเห็น
อืม อืมอืมอืม
พอเด็กมันเห็นพี่อะไร
อืม
ทำไมมือสั่นเราก็บอกว่าพี่หิวข้าวแหละ
อืม หิวข้าวนะเออประมาณ
แล้วก็ไม่ได้สังเกตโอ้ใช่
อืม
แล้วทีนี้ตอนแรกมันก็รู้สึก
อืม
พอนานไปนานไปเราไม่รู้ว่าต้องรักษาแบบไหนนะ
อ่า อ่าเขาเรียกว่าพาร์กินสันนะ
นานไปนานไปโอ้นานไปนานไปมันยิ่งสั่น
มันยิ่ง ยิ่งสั่น
ยิ่งสั่นแรงเดี๋ยวนี้มันสั่นแรงมาก
อืม อืมอืมอืมแล้ว4
อืมเลย
วันอ่ะ4 วันคือมาสัมภาษณ์นี่เพราะว่า4 วันอะไรบ้างที่กินอะไรตัวไหนบ้าง
อ๋อ กิน
กิน
มิกไนท์
อ่า
มิกไนท์แล้วก็คอลลาเจน
อันนี้กินไหม
กินไอ้นี่กินวันหนึ่ง3
อ่ากินด้วยนะอันนี้
ขวดอยู่
อืมผสมกับน้ำใช่ไหม
ผสมกับน้ำใช่
อืมอืม
กินตลอดวันเลย
แล้ว ใน4 วันอยากรู้เพราะว่าบอกว่ามันเร็วมาก4 วันอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเราดีขึ้นแล้ว
ก็ในหู
อืม อืมอืมอืม
ที่มันดัง
อืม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 
อืม ที่มันดังในหู
อืม